สิบห้า พฤษภาคม หกหก นายขจิต ชัชวานิช ปลัดกรุงเทพมหานคร เปิดเผยความคืบหน้าการนับคะแนนการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสกรุงเทพมหานคร ว่าขณะนี้รวมคะแนนแล้วเสร็จทั้ง สามสิบสาม เขตเลือกตั้ง สำหรับการเลือกตั้งแบบแบ่งเขต มีประชาชนผู้มาใช้สิทธิ์ เจ็ดสิบสี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ จำนวนบัตรดี เก้าสิบห้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ บัตรเสีย หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ และบัตรไม่ประสงค์ลงคะแนน สองจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ โดยผลอย่างไม่เป็นทางการ เบื้องต้น สสแบ่งเขตอันดับหนึ่ง ได้แก่ พรรคก้าวไกล สามสิบสอง เขต อันดับสอง ได้แก่ พรรคเพื่อไทย หนึ่ง เขต เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กรุงเทพมหานคร มีผู้มีสิทธิเลือกตั้ง สี่ล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ คน มาใช้สิทธิเลือกตั้ง สสแบบแบ่งเขต จำนวน สองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด คน คิดเป็น หกสิบเก้าจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาใช้สิทธิเลือกตั้ง สสแบบสัดส่วน จำนวน สองล้านแปดแสนแปดพันเก้าร้อยสิบเอ็ด คน คิดเป็น หกสิบเจ็ดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีผู้มีสิทธิเลือกตั้ง สี่ล้านสองแสนหกหมื่นเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด คน มาใช้สิทธิเลือกตั้ง สสแบบแบ่งเขต จำนวน สามล้านห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คน คิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาใช้สิทธิเลือกตั้ง สสแบบบัญชีรายชื่อ จำนวน สามล้านห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คน คิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง สี่ล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบสาม คน หน่วยเลือกตั้ง หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หน่วย มาใช้สิทธิเลือกตั้ง สามล้านสองแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบสอง คน คิดเป็น เจ็ดสิบสองจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อกกต.กลางตรวจสอบแล้วว่าการเลือกตั้งนั้นมีความสุจริตและเที่ยงธรรม ก็จะดำเนินการประกาศผลเลือกตั้งอย่างเป็นทางการภายใน หกสิบ วัน นับตั้งแต่วันเลือกตั้ง หลังจากนั้นจะเริ่มเรียกประชุมรัฐสภาครั้งแรกภายใน สิบห้า วัน นับตั้งแต่ประกาศผลการเลือกตั้ง